อาจารย์เชื่อเรื่อง decentralization และพลัง Bitcoin แต่ทำไมเชื่อเรื่อง monarchy ทั้งๆที่เป็น authoritarian centralized ครับ มันไม่ย้อนแย้งเหรอ ผมเคยพูดตรงไหนเหรอผมเชื่อเรื่อง monarchy เชื่อแปลว่าอะไร เชื่อว่ามีอยู่จริง มันมีอยู่จริง เชื่อว่าเป็นระบอบที่ดีไหม ไม่ใช่ว่าดีไหมไม่ดีไหม มันล้าหลัง มันเป็นระบอบที่จริงๆ ถ้าเรามองกันในเชิงประวัติศาสตร์ ไม่มี bias ใดๆทั้งสิ้นนะครับ มันเป็นระบอบการปกครองในยุคสมัยที่ logic of power นะฮะ หรือว่าเราเรียกว่า logic of violence นะฮะ ตรรกะของการปกครองหรืออำนาจเนี่ย อยู่ในมือผู้มีกำลังทหารสูงสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยจอมทัพก็เป็นผู้ที่สามารถให้ความคุ้มครองประชาชนได้ บางคนก็จะเปรียบเทียบว่าเป็นคล้ายๆกองโจรใหญ่ ซึ่งเก็บค่าคุ้มครองจากกลุ่มคนที่เขาป้องกันไม่ให้กองโจรอื่นเข้ามาตีนะฮะ เราต้องเข้าใจว่าในอดีต concept ของคำว่าประเทศชาติมันไม่ได้มีเหมือนในปัจจุบันที่แบบประเทศไทยประเทศลาวประเทศเวียดนามมันเป็นเมือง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 แล้วแต่ละเมืองก็อยู่ภายใต้การคุ้มครอง ของลอร์ดของแม่ทัพคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นที่มาของ logic ที่ว่าทำไมพระราชาถึงเป็นแม่ทัพด้วยนะฮะ แต่ว่า logic นี้เนี่ยหรือว่าถ้าเราใช้คำในเชิงวิชาการนิดนึงคือ logic of violence นี้เนี่ย มันเป็นยุคแรก ๆของการปกครองนะฮะซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็เรียกว่าถ้าดูจริงๆคือมันผ่านพ้นไปนานแล้ว นะครับเพราะว่าเทคโนโลยีที่พัฒนาไปเนี่ยทำให้ logic of violence มันเปลี่ยนแปลงไป หลังจากที่เรามีการพัฒนาดินปืนเนี่ยนะฮะมันทำให้คนที่สามารถมีกำลังทหารได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นนักรบที่รบเก่งที่มีบิวที่มีกล้ามเนื้อที่สวยงามเหมือนในสมัยโรมันเลยมีคนที่แบบรำดาบเพลงดาบเก่งอีกต่อไป ผู้คนจากที่เคยบอกว่าฉันเกิดมาในชนชั้นอัศวิน ฉันเกิดมาในชนชั้นนักรบนะฮะฉันจะเป็นผู้ปกครองเป็นเจ้าเป็นนาย แกมันเป็นพวกพ่อค้านะแกมันเป็นพวกไพร่ notion พวกนั้นมันเริ่มหายไปในยุคที่มันเริ่มมีการคิดค้นพวกเทคโนโลยีอย่างเช่นดินปืนขึ้นนะเพราะว่าพอเกิดเทคโนโลยีแบบนั้นเนี่ยคนที่ไม่ได้มีความเรียกว่า พิเศษทางด้านร่างกายใดๆ ก็สามารถที่จะปลิดชีวิตคู่ต่อสู้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อำนาจมันเลยย้ายนะฮะย้ายมาอยู่ในมือของผู้ที่สามารถครอบครองอาวุธ ปืน ดินปืนได้มากที่สุดอำนาจย้ายมาอยู่ในมือของกลุ่มพ่อค้านะครับกลุ่มพ่อค้ากลุ่มเศรษฐี กลุ่มเจ้าสัวทั้งหลาย อันนี้ก็จะเป็นในยุคถัดๆมานะฮะอำนาจในยุคหลังจากยุคนั้นเนี่ยก็เรียกว่ากระจายไปสู่ 2 ฝั่งด้วยกันคือฝั่งของกลุ่มการค้ากับกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ ในพื้นที่ที่เกิดความรุนแรงมากๆนะฮะหนึ่งในสิ่งที่เข้ามาช่วยเหลือประชาชนให้สามารถมีชีวิตอยู่ได้คือศาสนา ก็จะเข้าไปอยู่ในลักษณะของจักรวรรดิศาสนา อันนี้ก็จะเกิดขึ้นในฝั่งยุโรปนะฮะแต่ผมมองว่าของไทยเนี่ยจริงๆคือเราเหมือนเรา skip ข้ามไป นะแล้วเราก็อาจจะด้วยความที่ประเทศเราก็มีประวัติไม่กี่ร้อยปีเมื่อเทียบกับหลาย ๆ ประเทศที่มีเป็นพันเป็นหมื่นปีเนี่ยนะฮะ เราต้องสร้าง identity อะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์ดีๆ เราจะพบว่าหลาย ๆ อย่างที่เราถูกสอนมาว่าเป็น identity หรือเป็นสิ่งที่เราเคารพ นะฮะรักษาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ถูกแหมไม่อยากจะคือเราไม่อยากให้รายการปลิวเข้าใจป่ะนะแต่ว่ามันถูก fabricate ขึ้นมานะฮะ กระแสของคำว่าชาตินิยม รักชาติ สามัคคีนะฮะรบไม่ขลาด มันเป็น value ที่ถูก fabricate ขึ้นมา ดีไหมมันอาจจะเป็น value ที่ดีเราไม่ได้ตั้งว่าข้อว่าดีหรือไม่ดี แต่เราต้องเข้าใจว่า fabricate ขึ้นมาในยุคสมัยอะไร ในยุคสมัยมันมีประโยชน์ด้วย มันถูก fabricate ขึ้นมาในยุคสมัยชาตินิยม ในยุคสมัยของnation state ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยมีเรื่องของการล่าอาณานิคม มีเรื่องอะไรต่ออะไรต่างๆนานาวิธีการที่ประเทศใดจะอยู่รอดได้ก็คือการที่สร้างกระแสชาตินิยมขึ้นมาให้ได้ ชาตินิยมเป็นเรื่องที่เป็นดาบสองคม นะฮะ มันมีทั้งโทษมันมีทั้งประโยชน์ ในวันที่เราต้องการความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพื่อที่จะสร้าง identity ที่ชัดเจน เพื่อที่จะต่อต้านการแทรกแซงของ influence ภายนอก ไม่ให้เราตกเป็นเมืองขึ้นเนี่ยนะฮะการปลูกฝังหรือการสร้างจิตสำนึกชาตินิยมสำคัญ แต่ในวันที่เราเองต้องการกระจายตัวหรือพัฒนาตัวขึ้นมาเนี่ยมันกลายเป็นโซ่ตรวนที่ดึงเราไว้ไม่ให้เราไปไหน เพราะฉะนั้นจริงๆจริงๆตรงนี้เป็นเรื่องที่เฮ้ยเราเคยพูดเหรอเราไม่เคยพูดนะครับ อันผมมองแต่ผมมองในมุมของ เขาเรียกว่า progression แล้วกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่มันจะมีบางคนจะโยงไปได้ว่าผมชอบบอกว่าผมไม่เชื่อในประชาธิปไตย แต่ไม่ได้แปลว่าผมเชื่อใน monarchy ผมเชื่อในอนาธิปไตย คือระบอบการปกครองที่ไม่จำเป็นต้องมีผู้ปกครอง ระบอบการปกครองที่ตลาดเสรีสามารถ ทำกลไกสามารถดำเนินตามกลไกของมันได้ นะฮะอย่างมีประสิทธิภาพ ระบอบการปกครองที่ประชาชนทุกคนสามารถมีอิสระเสรีภาพได้ และมีสิทธิ์มีเสียงในการปกครองชีวิตทรัพย์สินของตัวเองได้ โดยที่ไม่ได้ตกเป็นทาสหรือเป็นข้าบริวารของระบอบการปกครองใด